ยูซุฟพูดภาษาไทยได้ยังไง ยูซุฟมีแฟนหรือยัง ยูซุฟคิดอยากจะมีแฟนเป็นคนไทยไหม เพื่อนใหม่ไว้ใจได้ทุกคนไหม บอกเลยนะว่าผมเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์คนแรกๆนะฮะที่มาถ่ายอะไรแบบนี้ที่อียิปต์นะ คือมุมมองเนี่ยคือมันยากมากอะส่วนมากคนไปเที่ยวก็จะไปเที่ยวในมุมมองของนักท่องเที่ยว แต่เราเนี่ยเราไปในมุมมองเหมือนกับว่าเรามีญาติอยู่ตรงนั้นอะเหมือนเรามีเพื่อนมีแบบมีครอบครัวอยู่ที่นั่นอะแล้วมันเป็นมุมมองที่แบบว่าอยู่ในชนบทหมู่บ้านนะทุกคน
ใช่ อ่า ใช่
ฉะนั้นการที่ผมได้มาที่เนี่ยผมบอกเลยว่าผมกำไรชีวิตมากๆ แล้วคนที่ดูคลิปก็เช่นกันกำไรเช่นเดียวกันได้มาเห็นอะไรอย่างนี้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะผมกับยูซุฟเนี่ยจะมาตอบคำถาม คิวแอนด์
คิว แอนด์
เอ
เอ
ไม่ได้เตรียมกันมาก่อนว่าจะพูดพร้อมกัน
อืม
โอเค ก็เรามีการโพสต์ไปเมื่อวันที่แล้วเราโพสต์ไปว่าใครมีอะไรจะถามเกี่ยวกับอียิปต์เกี่ยวกับเราสองคนก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้เลยนะฮะก็มีหลากหลายคอมเมนต์ประมาณสองร้อยกว่าคอมเมนต์ได้นะฮะก็ เอ่อเดี๋ยวเราจะคัดมาแล้วก็จะตอบนะคือมันมีคำถามที่คล้ายๆกันไงซ้ำๆกันผมก็เลยเออเลือกอันที่แบบว่าคนกดไลค์เยอะแล้วกันนะแล้วก็ถ้ายังไงเนี่ย ถ้ามีคำถามไหนที่เพื่อนๆรู้สึกว่าไม่อยากจะรู้ก็สามารถกรอไปคำถามถัดไปได้เลยนะแต่ผมบอกได้เลยแนะนำให้ฟังให้หมดเพราะว่ามันมีส่วนสำคัญกับเนื้อเรื่องต่อไปที่เราจะเจอนะฮะโอเคเริ่มเลยดีกว่าคำถามแรกนะฮะเขาถามว่า ยูซุฟพูดภาษาไทยได้ยังไง
ก็อยู่ที่ไทยมาตั้งแต่เด็กเลย
อ๋ออยู่ที่ไทยมาตั้งแต่เด็กคือเป็นลูกครึ่ง
ใช่
ไทยอียิปต์
ไทยอียิปต์
เกิดที่อียิปต์
เกิดที่อียิปต์
แล้วครึ่งไหนไทยครึ่งไหนอียิปต์
ครึ่งบนไทย ครึ่งล่างอียิปต์ดูดิเวลาเตะเตะเตะบอลอะเตะแรงปะล่ะ
อ๋อครึ่งครึ่งล่างอียิปต์นี่นับจากเข่าลงไปใช่ไหม
เออ อะ ตั้งแต่สะดือลงไป
<laughs> ล่างนี่คืออียิปต์แต่หน้านี่คือไทย
ใช่ ไทย
อ๋อ ครึ่งบนครึ่งล่าง ก็คือเกิดที่อียิปต์ประมาณสามปีได้
สามปีแล้วก็มาไทย
ยาวๆเลยจนถึงปัจจุบันนะฮะแล้วนี่ที่กลับมาที่อียิปต์รอบนี้เพราะว่า
ใช่ มาหาแม่มาเยี่ยมแม่
มาหาแม่เยี่ยมแม่นะครับอ่าก็ประมาณนั้นนะฮะทุกคน
อืม
ต่อมานะฮะจะถามว่าที่อียิปต์ศาสนาอะไรบ้างอ่าหลายคนอาจจะเข้าใจว่าที่อียิปต์เนี่ยมีแต่ศาสนาอิสลามจริงๆแล้ว
ศาสนาอิสลามคริสต์ก็มีแล้วก็น่าจะอันเนี้ยที่เยอะ
อ๋อก็คืออิสลามกับคริสต์เยอะพอๆกันไหมมันต่างกันเยอะไหม
ใช่ ใช่ ไม่อิสลามอิสลามเยอะกว่าประมาณ เอาเป็นว่าหกสิบประกัน
หกสิบเองคือมันห่างกันแบบเยอะกว่าก็จริงแต่มันไม่ได้เยอะมาก
อืม
พอๆกันอะทุกคน เขาถามต่อว่า ยูซุฟกับบิลยาทำงานอะไรกันครับ
ผมไม่ได้ทำงาน
ว่างงานอยู่
ว่างาน
อ่าก็คืออยู่อียิปต์นี่คือเรามาเยี่ยมแม่ไงเราไม่ได้
มาเยี่ยมแม่เฉยๆใช่
มาทำงานก็คือมาอยู่เฉยๆนะครับทุกคนแล้วบิลยา
เวลาก็ ว่างงานเหมือนกัน
ว่างงานเหมือนกันอ่าว่างงานเหมือนกันนะครับก็เลยมาถ่ายคลิปด้วยกันได้นะฮะในช่วงนี้
อืม
โอเคต่อมาเนี่ยเขาถามว่าคนส่วนใหญ่ที่อียิปต์ทำอาชีพอะไร
ส่วนใหญ่อาชีพก็โรงงาน
โรงงานอืม
ที่ดุมยัดนะแต่ที่อื่นก็ไม่รู้
อืมมันก็มีทั่วๆไปเหมือนบ้านเรามันก็มีรปภมันก็มีอาชีพนู่นนี่นั่น
ใช่
เหมือนเหมือนกันแหละทุกคนนะนี่เขาถามผมว่า ประทับใจอะไรในตัวยูซุฟและบิลยาส่วนตัวผมเนี่ย ทั้งสองคนเนี่ยคือเป็นเพื่อนที่ดีทั้งสองนะผมอะรู้จักกับยูซุฟมาก่อนเรามีเพื่อนเราเป็นเพื่อนกันมานานแล้วนะฮะถามว่าสองคนเนี่ยผมไว้ใจใครมากกว่าก็ต้องเป็นยูซุฟและอันดับหนึ่งเพราะว่าเขาก็เป็นคนไทยด้วยกันนะเขาก็ต้องกลับไปอยู่ไทยอยู่ดีอะไรเงี้ยคือเราต้องเจอหน้ากันทุกวันฉะนั้นผมไว้ใจเขาอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะ ซึ่งถ้าถามว่าประทับอะไรประทับใจอะไรยังไงนะก็ยูซุฟประทับใจมากกว่าตรงที่ว่าเออเขาดูแลเราดีเป็นเป็นล่ามแปลภาษาให้อะไรได้อะไรเงี้ยนะส่วนบิลยาเนี่ยก็ประทับใจเหมือนกันเขาเป็นเพื่อนที่น่ารักนะเป็นเพื่อนที่จริงใจมากที่ดีมากแต่ไม่
ไม่ใช่ทุกครั้งอ่ะ
ไม่ใช่ทุกครั้งอ่ะคือผมจะพูดยังไงดีอ่ะในคลิปอ่ะเพื่อนๆเห็นอ่ะอาจจะเห็นว่าเขาดีกับผมมากนะ
อืม ใช่
คือคือมันหน้ากล้องไงทุกคน
หน้ากล้องมันก็ปกติแล้วหน้ากล้องต้องดีอ่ะ
เออ เออแต่หลังกล้องอ่ะทุกคนมันก็มีหลายเหตุการณ์หลายพฤติกรรมที่ผมรู้สึกยังไงยังไงอยู่ยูซุฟก็เหมือนกันไม่ใช่แค่ผมผมผมถ่ายไม่ได้ผมอะไรเงี้ย
ใช่ อืม มันถ่ายไม่ได้อยู่แล้ว
เออเพื่อนๆก็คือเพื่อนๆดูแค่ในคลิปแล้วเพื่อนๆบางคนผมเห็นคอมเมนต์มาตัดสินผมว่าผมนี่
ใช่
ขี้งกผมนู่นนี่นั่นคิดมากบ่นไปมากอ่ะคือผมอ่ะอยู่กับเขาหลายชั่วโมงอ่ะผมอยู่หลายวันอ่ะผมเห็นอะไรหลายๆอย่างแต่เพื่อนๆอ่ะเห็นแค่ผ่านวิดีโอเข้าใจไหมคือผมอยู่สถานการณ์เฉพาะหน้าเพื่อนๆที่คอมเมนต์อ่ะอยู่สถานการณ์หน้าจออะไรเงี้ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเราอยู่กันคนละจุดนะฮะทุกคนฉะนั้นจะเห็นผมถึงมี
ใช่
reaction ที่แบบว่า คิดมากบ่นมากอ่ะคือ มันมันก็มีเรื่องที่ต้องบ่นไงแต่จริงๆนะประทับใจไม่ประทับใจเขาก็ดีนะดูแลดี take care เราดีมันก็ดีไม่ใช่ไม่ดีนะแต่มันมันมีนิดเดียวนะฮะใช่ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาละเรื่องนี้คือเนี่ยมาถึงอียิปต์แล้วทุกคนนะ
อืม
ก็เราดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงกันต่อเพื่อนใหม่ไว้ใจได้ทุกคนไหม คือเรามีเพื่อนหลายคนแล้วนะปัจจุบันนะฮะ ไว้ใจได้ทุกคนไหมยูซุฟไม่ต้องไปพูดถึงแล้วเพราะว่า
ไม่ทุกคนหรอก
ผมไว้ใจอยู่แล้วนะฮะแต่ยูซุฟก็บอกเองว่าไว้ใจได้ไว้ใจได้ไม่ทุกคนเพราะว่า
อืม
ยูซุฟเป็นเพื่อนกันจริงๆนะก็เป็นเพื่อนยูซุฟแต่ยูซุฟยังบอกเลยว่าอย่าไปคุยเรื่องเงินอย่าไปอะไรกันคือเรื่องเงินคุยกันแค่สองคน
ใช่
คือก็คือไว้ใจได้ไม่ทุกคนอ่ะเขาอาจจะดีกับเราก็จริงในคลิปอาจจะเห็นเขายิ้มแย้มแต่
อืม
เบื้องหลังอ่ะลึกๆมันไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะทุกคน
จริงๆแล้ว ใช่
ใช่ก็ต้องระวังต้องระแวงต้อง ระวังตัวตลอดอย่าวางใจอย่าไว้ใจ
อืม
มี plan อยากจะไปเที่ยวอียิปต์ค่ะยูซุฟรับเป็นไกด์ไหม
ไม่รับครับ
ยังไม่รับนะเพราะว่ายังยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะคือมันยากนะการเป็นไกด์อ่ะ
ยังไม่รับยังไม่รับ ใช่ ฝึก ฝึกก่อน
ฝึกก่อนนะก็คือประสบการณ์น้องยังน้อยแต่ไม่เป็นไรมันจะมีนักเรียนไทยที่เรียนอียิปต์หลายคนมากอ่าก็ลองติดต่อดูบางทีเขาว่างอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ อ่า อืม
ก็อ่าอะไรนะเป็นติดต่อให้เขาเป็นไกด์ให้ได้นะทุกคนอยู่อียิปต์หมดเงินวันละเท่าไหร่ครับ
ใช่
คำถามเนี่ย ทำให้ผม เจ็บใจเหมือนกันนะ
อืม
คือถ้าเราอยู่กันจริงๆอ่ะเราอยู่กันสองคนนะหรือคนเดียวเนี่ย วันหนึ่งอ่ะหมดไม่ถึงร้อยอ่ะร้อยหนึ่งอ่ะตึงๆละร้อยหนึ่งคือ
ตึงตึงหน่อยหนึ่ง
คือมันไม่ได้ ประหยัดคือมันไม่ได้แพงอ่ะของมันก็ถูกไงแต่ผมอยู่กับ เพื่อนที่แบบ แบบที่ผมพูดพูดออกกล้องไม่ได้เข้าใจไหมมันหมดไม่เยอะแต่เราหมดเยอะเพราะ เพื่อนเขาเห็นว่าเรามีตังค์เยอะและเขาก็ฟุ่มเฟือยอ่ะเขาแบบอยากได้นู่นอยากได้นี่
ใช่
เพื่อนๆอาจจะคิดว่าเออ อย่างเช่นนะบุหรี่ซองเดียวทำไมให้เพื่อนไม่ได้กูให้ได้ผมให้ได้เว้ยแต่มันไม่ใช่แค่ซองเดียววันหนึ่งมันไม่รู้กี่ซองอ่ะทุกคนแต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปไงแต่เพื่อนๆอ่ะเห็นแค่ในคลิป
จริง แล้วก็บุหรี่อ่ะบุหรี่มันแพงนะ
บุหรี่ที่นู่นแพง
บุหรี่มันซื้อบุหรี่ที่แพงสุดอ่ะดูดิ
แล้วแล้วผมอ่ะผมไม่สนับสนุนการสูบการสูบบุหรี่นะ
ใช่
คือ คือผมเลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรก็ได้นี่แต่ บุหรี่ผมรู้สึกไม่อยากเลี้ยงอ่ะ ยูซุฟจำได้ไหม อี พี แรกๆอ่ะ
อืม
ติดมือนะบุหรี่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเริ่มดีขึ้นแล้วและอนาคตเนี่ยจะเลิกขาดแล้ว
ไม่มีละ
ผมไม่ให้น้องสูบมากี่วันแล้ว อาทิตย์หนึ่งกว่าแล้ว
อาทิตย์หนึ่ง
คือแรกๆนะน้องมีอาการตัวสั่นนะแบบเหงื่อแตกมันมันแบบเหมือนเอาคนลงแดงไม่ได้สูบบุหรี่นะแต่ผมดัดมันอ่ะผมบอกว่ามึงมึงอยู่กับกูนะอย่าอย่าไป
<laughs>
อะไรอย่างนั้นเลย คือตอนนี้ก็คือดีขึ้นเห็นไหมแต่นั่นแหละถ้าเพื่อนๆมาจริงๆอ่ะวันหนึ่งอ่ะมาคนเดียวหรือสองคนนะหมดไม่เยอะเพราะว่าค่าครองชีพที่นี่ถูกอ่าเราบอกแค่นี้นะฮะ ยูซุฟมีแฟนหรือยังยูซุฟคิดอยากจะมีแฟนเป็นคนไทยไหม มีแฟนยัง
ยังไม่มี
ยังไม่มี นี่จริงไหม
จริง
คิดเรื่องนี้ยัง
ยัง
ยังไม่คิด ไม่คิดกับผู้หญิง
เกี่ยวผู้ชาย
เอ้ย <laughs> หยอกหยอกหยอกน้องเขาก็ชายแท้
หยอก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  ใช่
ชายแท้นะชอบผู้หญิง
ใช่แท้ใช่แท้ชอบผู้หญิงถ้าได้ผู้หญิงก็ผู้หญิงไทยแหละ
คิด อ๋อก็คือชอบผู้หญิงไทยมากกว่า
ใช่
ก็คือในหัวไม่ได้คิดเลยว่าเราจะได้ภรรยาแฟนที่อยู่อียิปต์
ไม่ ไม่ไม่
ก็คือชอบคนไทย
อืม
คำถามต่อมาบิลียาทำงานอะไรตัวแค่นี้เห็นมีรถ
เอาจริงนะทุกคนนั่นอ่ะไม่ใช่รถบิเลียเลย
ไม่ใช่รถเขา
อ่าไม่ใช่รถเขา
เป็นรถเช่ามา
เช่ามาใช่
คือผมอะเช่ารถมา ผมใช้จ่ายทุกอย่างน้ำมันอะไร
ใช่
หมดโคตรเยอะอะผมไม่รู้ว่าเช่าทำไมเหมือนกันนะ
แล้วก็เช่าอ่ะ รถแม่งโคตรแพงอ่ะ
เออ
แพงที่สุดในร้านอ่ะดูดิขนาดนี้
คืออย่างที่บอกว่าเขาฟุ่มเฟือยใช่ไหมเขาแบบใช้ตังค์แบบคือมันไม่ใช่ตังค์ตัวเองอะนะเขาก็เลยจัดอะไรเต็มที่ตลอดนะฮะทุกคน
ใช่ อ่า
แล้วคนจ่ายคือเราไงเออแล้วอย่างเช่นการเช่ารถเนี่ยถามว่าจำเป็นไหม
ใช่ อ่ะ มันไม่จะเป็นหรอก
มันไม่จำเป็นผมบอกอยู่ว่า
แค่ไปรับแล้วก็กลับมาก็แค่นั้นแต่เขาเนี่ยอยาก
เออผม อยากอยากได้รถ
ใช่อยากได้รถ
ผมบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าเฮ้ย
ไม่เอาดีกว่าไม่เป็นอืม
ไม่ต้องเช่ารถนะเพราะว่ารถมันแพงไงเช่ามันแพง
ใช่
คือการที่เขาจะมารับผมที่สนามบินไคโรตอนที่ผมมาถึงใน อี พี แรกอะถ้าเขานั่งรถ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 บัสมามันแค่ประมาณแปดสิบ
แปดสิบต่อคน
แปดสิบต่อคนอะแปดสิบบาทนะแต่ตีเป็นเงินไทยประมาณนั้นแล้วแบบ
ใช่ อืม
เขาเขาเน้นความแบบสะดวกสบายไงเขาก็เลยแบบไปเช่ารถมาแล้วแบบราคา
สบาย อืม
สี่พัน เกือบ ห้าพันอะ
อืม
แล้วแบบ ผมเซ็งเหมือนกันนะแบบเฮ้ยทำไมไม่ฟังผมวะผมก็เลยคิดว่า มันมีหลายๆอย่างที่รู้สึกว่ามันยังไงยังไงอยู่ทุกคนนะขอบคุณสำหรับคำถามนะทำให้ผมได้ระบายได้พูดออกไปผมไม่เคยบอกที่ไหนเลยนะแล้วคนที่ดูคลิปก็ไม่เขาไม่รู้ตรงนี้ไงแล้วเขาก็ด่าผมอะเม้น
ใช่ด่าด่ายับ
เม้นด่ายับเลยว่าทำไมพี่ซาดูขี้เหนียวจังคือผมหมดเยอะทุกคน
อืม
มันเป็นค่าใช้จ่ายในส่วนที่
แบบเยอะโคตรเยอะอะ
ที่ไม่ควรจำเป็นอะทุกคน
ใช่
เสื้อน้ำเงินที่ใส่มีกี่ตัวเห็นทุก อี พี อันนี้ก็โดนด่าเหมือนกัน
อืม
เขาบอกว่าไม่อาบน้ำบ้างนู่นนี่นั่นอ่ะ คือผมไม่ได้ใส่ตัวเดียวนะเว้ย มันมีหลายตัวแต่แค่มันลายเดิมอ่ะ
ใช่
หนึ่งคือมันประหยัดเรื่องของเวลาที่ว่าเราไม่ต้องไปนั่งคิดแล้ว
เวลา
เอ๊ะ วันนี้ใส่เสื้อสีอะไร แล้วการที่เราใส่เสื้อสีเนี้ยมันสามารถเชื่อมต่อไปทุก อี พี ได้ และมันเป็นการโปรโมทเสื้อตัวเองด้วยทุกคน เป็นเสื้อช่องผมไง
ใช่
ผมก็เลยทำมาประมาณสิบกว่าตัว แล้วผมก็แจกให้ยูซุฟด้วย ให้บินิยาด้วย ให้เพื่อนๆ พี่ๆที่ผม respect อ่ะ ผมก็จะให้เสื้อไปอะไรเงี้ย คือผมทำมาเยอะแล้วผมก็ใส่เสื้อตัวเองนะฮะทุกคน มันประหยัดนะ มันประหยัดพื้นที่กระเป๋าด้วย
อืม
คือสิบตัวนะ ผมพับพับพับเนี่ย มันได้แค่นี้เองอ่ะ มันโคตรประหยัดพื้นที่ในกระเป๋าเลยทุกคน ผมก็เลยเน้นความสะดวกสบายใส่ใส่เสื้อตัวนี้ตัวเดียวฮะทุกคน คำถามนี้ต่อเนื่องเลย เขาถามว่าทำไมรถถึงไม่ไม่มีแอร์ ผมก็คาใจเหมือนกัน คือค่าเช่าที่เราเช่ามารถคันของเราใช้อ่ะ มันเช่ามาแพงแล้วนะ ซึ่งราคาจริงรู้ไหมเท่าไหร่
วันละเอ่อพัน
ที่เขาบอกเราว่าพันละพันห้าน่ะ
อ่า
เชื่อได้ไหม
ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อนะ เพราะว่าคุณผู้ใหญ่แม่หรือว่าลุงของยูซุฟก็บอกอยู่ว่าราคานี้มันไม่น่าใช่
เออเออ ไม่น่าใช่
มันเป็นราคาที่สูงมาก
สูงสูงมาก
แล้ว สูงขนาดเนี้ยแอร์เสียมันมันไม่ make sense เลยเขาบอก
ใช่
ผมก็เออ งงเหมือนกันอะทุกคน ไม่มีแอร์ แอร์ของเราเสียทั้งๆที่แบบราคาก็สูงอะนะ แต่ปกติอะผมสังเกตไม่ว่าจะขึ้นแท็กซี่หรือไปไหนมาไหนนะ
อืม
เขาก็ไม่นิยมเปิดแอร์อยู่แล้วแหละ เขาเปิดกระจกมากกว่า อืม แต่ว่าส่วนตัวผมอะรถที่ผมเช่าอะในราคาที่เราจ่ายไปทุกคนมันควรมีแอร์
ควรมีแอร์
คอมเมนต์นี้อ่านแล้วใจฟูมากเลยอะเขาบอกว่าชอบดูคลิปของคุณมากและดูทุกคลิปเลย คือสนุกมากค่ะ แบบบ้านๆดีดูแล้วเหมือนได้ไปด้วยนะ สนุกค่ะชอบ ผมอ่านแล้วผมใจฟูนะคอมเมนต์ประมาณเนี้ยคือมันเป็นความตั้งใจของผมเลย ผมคิดตั้งแต่วันแรกว่าผมจะถ่ายทุกอย่างเรียวๆให้รู้สึกว่าเหมือนคนที่ดูคลิปอะได้ไปเที่ยวด้วยกัน แล้วพอผมปล่อยคลิปไปเนี่ยแล้วแบบเพื่อนๆก็ดูแล้วคอมเมนต์แบบนี้เยอะมากอะการที่ผมมาเที่ยวอียิปต์ครั้งเนี้ยผมบอกเลยว่าผมรู้สึกว่าผมโชคดี ผมเจอคนดีๆ ผมเจอเพื่อนดีๆ แล้วผมได้ไปในซอกมุมที่แบบว่าคนอื่นที่ไปเที่ยวอ่ะเขาจะไม่ได้ไปโซนเนี่ยอ่ะอย่างเช่นเราเป็นนักท่องเที่ยวไปเที่ยวอียิปต์อ่ะเขาจะเราจะไปตามสถานที่แบบชายหาดนู่นนี่นั่นอ่ะเข้าใจไหมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ แต่ผมเนี่ยผมไม่ไปที่นั้นเลย ผมไปตามชนบทผมเข้าไปในซอยลึกๆ
ทุกมุม
ผมไปดูงานแต่งผมไปทำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คือมันเป็นมุมมองของคนอียิปต์จริงๆอ่ะอียิปต์แท้ๆอ่ะทุกคนใช่
แท้ๆ เออ
แล้วผมได้ไปแล้วผมได้ถ่าย ผมเป็นกำไรชีวิตให้ตัวเองแล้วและผมเชื่อว่าคนดูที่ดูคลิปอ่ะก็รู้สึกเหมือนกันรู้สึกกำไรได้มาเห็นอะไรอย่างเงี้ยสักครั้งหนึ่งอ่ะคือเราได้รู้วัฒนธรรมของเขาอะไรเงี้ยนะ
ใช่
รู้สึกดีมากๆนะฮะที่ผมได้นำเสนอถ่ายทอดออกไปรู้สึกฟินมากเลยเวลาเจอคอมเมนต์แบบเนี้ยนี่เขาถามรถเช่ากี่บาทครับอ่ะเราบอกให้ละเอียดเลยนะเรื่องรถเช่านะเราเช่าวันละพันห้า
ใช่
แล้วก็น้ำมันเนี่ยตั้งแต่เราใช้เนี่ยก็ประมาณพันสอง
ไม่ถึงไม่ถึงพันสองอ่ะ
แต่แต่เขาเขาเขาชาร์จเราอะ
อืม
จริงเหรอกูเพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ยคือทั้งหมดอ่ะผมต้องจ่ายค่ารถอ่ะสี่พันสอง
เนี่ย ก็ Hari hari duk klik mikir diri. Uh, jadi tiga ribu tak harga kereta.
อ่าเรา เช่ารถสองวันก็คือ
Tiga ribu. Ah,
สามพันอ่ะ
สามพัน
แล้วค่าน้ำมันเขาบอกว่าพันสอง
ค่าน้ำมันค่าค่าน้ำมันเขาบอกว่าพันสอง
แต่จริงๆแล้ว
ค่าน้ำมันอะไรอ่ะพันสอง
เพราะน้ำมันบ้านเขาถูกจะตาย
ใช่
ลิตรละสิบบาทเองแล้วมันค่าอะไรวะผมก็งงเหมือนกันเหมือนเขาก็แอบชาร์จนั่นแหละใช่ไหมเราเพิ่งมารู้ทีหลังเหมือนกัน
ใช่ อืม
แต่ว่ามันผ่านไปแล้วเราก็นั่นแหละ
ทำอะไรไม่ได้
อย่างอย่างที่บอกว่ามันมีหลายอย่างที่เราเจอเราปรึกษากันตลอดนะแต่เพื่อนๆไม่รู้เพื่อนๆดูแค่ในมุมนั้นในมุมที่เราถ่ายไม่เป็นไรมันผ่านไปแล้วมันผ่านแล้วทุกคนเดี๋ยวเราดูกันต่อนะฮะคลิปหลังจากนี้สนุกขึ้นแน่นอนอ่ะอีกสัก
อืม อืม
สามสี่ คำถามแล้วกันนะเขาถามว่าไม่ค่อยเห็นผู้หญิงชาวอียิปต์อยากรู้เกี่ยวกับสาวๆที่อียิปต์เขาห้ามออกจากบ้านหรือเปล่าพอเราลองนึกดูเนี่ยไม่ค่อยเห็นเลยนะสาวๆอียิปต์อะ
อืม อืม
คือถ้าที่เห็นที่แบบเดินไปตลาดก็จะเป็นผู้สูงวัยอย่างเงี้ยผู้สูงอายุแล้วก็เด็กๆที่แบบตัวเล็กๆอ่ะแต่ถ้าเป็นสาวๆวัยเดียวกันเนี่ย
ใช่ อืม หายาก
หายากนะทำไมอะซุ
ใช่ ก็เขาเก็บตัวไง
เก็บตัวอยู่แต่ในบ้านอยู่แต่ในตึก
อืม อยู่แต่ในบ้านใช่
ไม่ออกไปไหนเลย
ไม่ค่อยออกอาจจะออกบ้างแหละแต่ไม่ได้เยอะขนาดแบบ
อืม
ทุกวันอ่ะ
คือผมก็เห็นนะเราก็เห็นแต่ว่ามันไม่ได้เห็นเยอะและอีกอย่างเนี่ยเวลาเราเห็นเนี่ยเราไม่ถ่ายกล้อง
ใช่ อืม ใช่
คือมันไม่เหมาะสมแล้วเราก็ไม่อยากมีปัญหาที่แบบไปถ่ายผู้หญิงอะไรเงี้ยนะ
อืม
คือที่นี่มันไม่เหมือนบ้านเรามันไม่เหมือนประเทศแบบที่เราเคยไปที่แบบเอ้ยยังพอถ่ายให้เห็นสาวๆได้แต่ที่นี่เนี่ยถ้าเราถ่ายเห็นสาวๆเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบพยายามเลี่ยงนะผู้หญิงเดินผ่านผมก็เอากล้องลงอะไรเงี้ยคิดว่าประเทศอียิปต์เป็นประเทศที่น่ากลัวตามที่เขาเล่าอ้างไหม
อืม ไม่เลย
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 ทำไมเพราะว่ามึงเป็นภาษาแล้วเปล่า
ไม่รู้ ใช่เป็นภาษาแล้วก็
คือเขาเขาเก่งภาษาไงมันพูดได้มันก็เลยไม่รู้สึกน่ากลัว
อ่า แล้วก็มันเป็นคนอียิปต์ด้วยไง
เออมันเป็นคนอียิปต์ไงมันก็เลยไม่น่ากลัวไง
ไม่น่ากลัว
แต่ถ้าอ่ะตัดตรงนี้ออกแล้วถ้าเป็นกูมาอย่างเงี้ย
คิดว่ากลัวปะล่ะ
กลัวมันน่ากลัวจริงทุกคนมันมีเรื่องให้ตื่นเต้นตลอดเวลา
ใช่
คือแบบผู้คนเขาจะมองอย่างนั้นอ่ะความที่ว่าเราแปลกไง
ใช่มันมองจริง
ยิ่งหน้าตาเราแบบเอเชียไงทุกคนเขาจะมองเราแปลกๆยิ่งเราพูดภาษาเขาไม่ได้ทุกคนมันน่ากลัวเราไม่รู้ว่าเราจะโดนชาร์จไหมจะโดนหลอกอะไรไหมอ่ะเออมันจะมีเหตุการณ์หนึ่งนักศึกษาไทยเราเจอกันใช่ไหม
อืม อืม
ความที่ว่าเป็นนักศึกษาไทยเนี่ยต่อให้เขาจะพูดอียิปต์ได้ก็จริงแต่สำเนียงเขาอะสำเนียงไทยไงอาหรับแบบไทยๆอะคนอียิปต์เขาก็จะแบบยังที่จะพอที่แบบเล่นได้ไงอ่าแต่ถ้ากับยูซุฟเนี่ยยูซุฟมันสำเนียงมันอียิปต์เลยอะ
ใช่ เออเล่นได้หลอกได้ ยากอยู่นะ <laughs>
เวลามันพูดอะอ่ะพูดไทยก็พูดอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
อ่าแต่เวลาพูดอียิปต์มันจะมีน้ำเสียงมันอะอย่างลองพูดดิ
ازيك عامل ايه
อ่าเนี่ยเสียงมันจะดูแบบว่าเชี่ยข่มได้ว่ะอะไรเงี้ย
ก็เออปกติดี
มันก็เลยไม่กลัวไงเออแต่ส่วนตัวผมเนี่ยกลัวฮะมาคนเดียวไม่น่ารอดนะทุกคนต่อให้เพื่อนๆจะเก่งอังกฤษแค่ไหนแต่ถ้าเพื่อนๆมาที่อียิปต์เนี่ยยากเหมือนกัน
อืม
แต่ก็อยู่ได้แหละแต่แค่ต้องใช้ประสบการณ์สูงหน่อยนะฮะถ้าไม่งั้นโดนหลอกง่ายเลย
ใช่
เรื่องของกระเป๋าอะไรก็ระวังตลอดกูก็เห็นมึงระวังนะ
ระวังระวัง เออก็ระวังปกติว่าสเรียนdah tak ada tak ada seni mana
เออเหมือนเวลาขึ้นรถรถอะไรนะไมโครบัสวันก่อนที่ว่าขึ้นหลายๆคนนะ
อืม
ยูซุฟกอดกระเป๋าแน่นเลยแล้วไหนมึงบอกว่าไม่กลัว
อ่ะไม่ใช่ของตัวเองไง
อ๋อ มันถือกระเป๋าให้ผมไงมันก็เลยกลัว
<laughs>
ก็คือมันมันมีอยู่จริง
อืม
เรื่องของการโกงการหลอกการจี้การปล้นมีอยู่จริง
มันปกติอยู่แล้วทั้งโลกเออทั้งโลกอ่ะมีอยู่แล้วอืม
เออมันมันมีอยู่แล้วแต่ที่อียิปต์เนี่ยเปอร์เซ็นต์มันเยอะไหม
เยอะ
เออคือได้ยินว่ายูซุฟบอกว่าเคยโดนปล้น
จริง
จริง
เกือบจะโดน
เกือบจะโดนอ่ะลองเล่าให้ฟังดิ
ใช่ ไอ้ตัวกีนักกีนักกีใช้โคลู
อ่า
จะไปหาโคลูแล้วก็เดินเดินไปที่มืด
เดี๋ยวไปที่มืดโอ้ซอยเปี่ยวเลย
อ่า ซอยเปี่ยวเลย
แล้วเป็นไง
ก็เดินคนเดียวก็มีคนมาทักว่าเฮ้ยไปไหนหยุดก่อนนะเขาเอามีดมาจ่อหลัง
จอหลัง
ใช่
โห
อันนี้ของจริงเลยคนนั้นอ่ะเอารู้จักเคยเคยเห็นมาก่อนเออเอาก็คุยเอารู้จักเขารู้ป่ะล่ะก็ถามว่าเขารู้ไหนอ่ะก็จะเขารู้ไอ้มัน
อืม อ๋อ อ๋อ
ไอ้ก็บอกว่าก็ปะยายาก็บอกว่าคุ้นๆนะใช่คนไทยเปล่าไอ้แต่อ่ายาเหรอแบบภาษาอาหรับล่ะไอ้แต่ใช่ปาตีหรือปะไอ้แต่มาอ่านนะแบบเสียงหวานอะ
อ่า เออ
มาอ่านนะ Pagi esok, pagi esok ไอ้ก็ไปบอกเขารู้เขารู้ก็บอกมุฮัมมัดน่ะ
เออบอกลูกเขา
อ่าลูกเขาลูกเขาไปจัดจัดการเลย
เออคือ
ไปตี
คือยูซุฟเนี่ยมีลุงคนหนึ่งเป็นลุงที่เป็นคนใหญ่คนโตในแถวนั้นเป็นคนที่คนเขากลัวกันคนนั้นก็เดินไปฮะทุกคนอ่าก็คือถือว่าโชคดีไปเห็นไหมมันสื่อสารได้ไง
อืม ใช่ ใช่
อ่านึกภาพดูอ่ะเป็นคนไทยโง่ๆคนหนึ่งอย่างเช่นผมเนี่ย <laughs> โดนจี้ขนาดเนี้ยมันสื่อสารไม่ได้เข้าใจไหม
อืม
เออบอกโดนไม่รอดอ่ะโดน
<laughs> จบ
แต่นี่มันสื่อสารได้นี่คือข้อดีของการมีภาษามันถึงบอกว่ามันไม่กลัวไงเพราะว่ามันมันพูดได้ไงเออมันก็น่ากลัวจริง
ใช่ น่ากลัวแต่ไม่ไม่ขนาดนั้นอ่ะ
น่ากลัวจริง วงเล็บนะสำหรับยูซุฟ
ใช่ <laughs>
<laughs> สำหรับผมน่ากลัวอ่ะคำถามนี้แล้วกันสุดท้ายนะก็ถามว่าพี่ชายขายเสื้อเมื่อไหร่แจ้งด้วยนะครับนี่ขายของฮะเสื้อที่ผมใส่อยู่เนี่ยผมจะวางขายนั่นแหละสามร้อย สามร้อยห้าสิบผมยังไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าคือต้นทุนมันสูงไงมันอยู่ที่ว่าคนสั่งเยอะไหมถ้าคนสั่งเยอะก็อาจจะแบบได้ถูกลงนี่คือยังไม่รู้เรื่องราคาอีกแต่ว่ามันอยู่ประมาณนั้นนะทุกคนแล้วก็คิดว่าน่าจะขายหลังจากที่เรากลับอียิปต์นะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่นี่ไงเรายังดำเนินเรื่องไม่ได้ต้องไปดิวไปคุยกับบริษัทเขาก่อนนะครับทุกคนก็จะขายนะครับอินชาอัลลอฮ์ยังไม่รู้ราคาตายตัวนะแต่มันอาจจะอยู่ประมาณสามร้อยอ่ะอย่างต่ำก็คือสามร้อยอ่ะสามร้อย สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยนี่ก็แพงไปไม่รู้อีกยังบอกราคาไม่ได้แต่เราติดตามแล้วกันนะคิดว่าน่าจะพอแล้วนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวไว้อันนี้แล้วกันคลิปหน้าต่อแล้วกันนะใครมีอะไรก็อยากจะถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาตอบอีกนะฮะผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยเราก็ค่อยมาตอบอีกนะแล้วก็พยายามถามคำถามที่ยังไม่ได้ตอบอีก
ใช่ ได้ อืม
อ่าอย่างเช่นคำถามที่แบบมีแฟนแล้วอะไรก็คือเราตอบไปแล้วก็คือไม่ต้องละเราหาคำถามใหม่ๆมาถามไว้แล้วก็ อี พี หน้าเดี๋ยวเรามาตอบอีกให้ทุกคนก็รอดูกันต่อไปนะฮะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงฮะทุกคนผมบอกเลยว่าสนุกมากนะใช่คือสนุกจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าการมาอีกรอบนี้มันครบรสมันมีทั้งความสุขมันมีทั้งช่วงเวลาดีๆที่เจอเพื่อนและมันก็มีช่วงเวลาที่เลวร้ายที่ยากลำบากแต่แค่ผมไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูผมถ่ายไม่ได้ไงถ้าผมถ่ายผมก็โดนกระทืบอีกทุกคนอย่างเช่นเวลาแบบเจรจากับกับคนนั้นอ่ะเออ ไปทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในในในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ